เฮ้อ ใจกูมันเป็นจั่งใดวะ ผู้แซ่ผู้สาวก็หลายแวะเวียนเข้ามาหา เป็นหยังคือบ่เอนบ่อวยไปหาเขาแหน่วะ เป็นหยังมันคือเอนอวยไปแต่หาแต่น้าเกด กูคืองงใจเจ้าของแท้วะ มันเป็นหยังของกู มันเล่นของบ่หรือจั่งใด คือเป็นเอาคักเอาแน่แท้ ยามใดก็คิดฮอดแต่น้าเกด อิหยังวะ กินข้าวก็คิด สิเข้าห้องน้ำก็คิด สิเฮ็ดเวียกก็คิด โอ้ งงกับเจ้าของแท้วะ อิหยังวะช่วงนี้ เฮ้ย คันว่าฮักน้าเกดก็สิมีเรื่องบักจ่อยเข้ามาอีก บักจ่อยก็หมู่ฮักหมู่แพง ก็สิผิดกับบักจ่อยอีก โอ้ คือคิดหนักแท้วะ อิหยังวะ โอ้ย
เอ้าน้องกวาง
เอ้า น้าเกด
เพิ่นนั่งอยู่อีหยังอีก
มาเฝ้างัวเฝ้าควายให้ลูกพี่เล็กนั่นล่ะครับ
โอ้บ่
ครับ
เอ้าเล็กไปไสซะน่ะ
ไอ้เล็กเพิ่นติดธุระแหม
บ่
ครับ
เป็นจั่งใดหึคือนั่งเหม่อลอยอยู่แท้
ก็ยังว่าล่ะครับน้าเกด
ไปคิดหยังหลายแหมน้องกวาง
ช่วงนี้ก็ โอ้ หลายเรื่องหลายราวหลายแนวครับ ปวดหัวอยู่ครับ
บ่มีหยังก็อั่นคุยกับน้าได้เด้อบักหลาเด้อ
ครับน้าเกดครับ
น้า เป็นหมู่คุยได้
ครับ
เล็กหั้นห่าลางเทื่อเพิ่นก็งานเพิ่นหลาย
ครับ
น้องกวางก็มาเบิ่งเป็นหมู่เลาแหน่บางเทื่อเลาก็เหงาอยู่เดะอั่นไอ้เล็กหั้น
ครับ
เลาก็สิได้มีหมู่มีพวกจั่งซี้นะ
ครับน้าเกด ผมว่าไอ้เล็กก็บ่เหงาปานใดดอกครับน้าเกด
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
ผมว่าคนที่เหงานี่ผมมากกว่าครับ
หือน้องกวางเหงากว่า
แม่นครับ
อุ้ยเหงาจั่งใดนี่น้าเห็นผู้สาวน้องกวางน่ะเยอะแยะ
ผู้สาวก็แม่นอยู่ครับน้าเกด แต่ช่วงนี้มันเป็นหยังก็บ่รู้แหม
เป็นจั่งใดล่ะน้องกวาง
ภาพน้าเกดอยู่ในหัวผมตลอดเลยแหมครับ
ฮะภาพน้าน่ะอยู่ในหัวน้องกวางตลอด
แม่นน้าเกด
อุ๊ยคือว่าจั่งซั้นบัดทีนี้
คือจั่งน้าเกดมาสิงอยู่ในหัวใจผมนี่แหมครับ
อุ๊ยไปปานนั้นพู้นน่ะ
แม่นเลยครับ
อุ๊ยน้องกวาง
ครับ
น้องกวางห้วยรู้สึกโตบ่นี่เว้าอิหยังออกไปเนี่ย
แฮ่งน้าเกดมาใกล้ผมแฮ่งหวั่นไหวเลยครับ
อุ๊ยโอ๊ยเนาะกวางเว้าล่ะน่าเกลียดแฮ่งหวั่นไหวกวางห่าลางเทื่อคนเราน่ะมันก็อย่าไปเว้าไปจั่งซั้นเดะกวางต้องคิดเดะผู้ถูกเว้าเนี่ยคือน้านี่บ่แม่นบ่คิดเดะกวางกวางเว้าอีหลีอยู่บ่
เว้าอีหลีครับน้าเกด
เนาะบัดทีนี้ อย่าคิดหยังหลายอย่าคิดหยังหลาย คนเฮาน่ะฮักกันไว้ดีกว่าซังกันตั่วแม่นบ่ซั้น
แม่นครับน้าเกด น้าเกดเว้าก็ถูก แต่ว่าตอนนี้นั่น หัวใจผมนั่น มันบ่ได้ฮัก คือจั่งฮักพี่ฮักน้องเดะน้าเกด
เอ้า ฮักคือหยังซั้นน่ะน้องกวางก็บ่ได้คือจั่งน้าจั่งหลานแหม
มันสิไปทาง
โอ๊ยเนาะอย่าว่าจั่งซั้นเด้อ อย่าไปคิดหยังหลายอย่าไปคิดหยังหลายน้าบ่ได้ยินคำเว้าดอก ขอแต่ว่า อั่นน้องกวางน่ะมาอยู่เป็นหมู่อ้ายเหล็ก มาเล่นง่อๆแงะๆนำนี่น้าก็พอใจแล้ว เนาะน้องกวางเนาะ
ได้ครับน้าเกดครับ
โอ้ยอย่าไปคิดหยังหลายเด้อ
ครับ
ตายๆโอ้ยเนาะ กวางคือเว้าจั่งซี้น้อบัดนี้เนาะ มีแรงกระปรี้กระเปร่าขึ้นบ่คือคนอกหักคือจั่งตอนอ้ายสนถิ้มไปใหม่ใหม่เว้ย แต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะนี่ล่ะนะเขาว่าคนเราเนาะ อั่น คันมีความรู้สึกดีดีกับไผแล้วมันก็สิเฮ็ดอิหยังสดชื่นเบิด แต่ว่าอั่นน้องจ่อยเพิ่นก็เป็นคนอัธยาศัยดีเดะเนาะ เว้าก็ดี เว้าก็ม่วนช่วยเวียกช่วยงานเรา คันบักเหล็กมันรู้นี่มันสิว่าจั่งใดบ่นี่ ว่าไปฮัก เด็กของมัน ลูกน้องมันนี่โอ้ตายเลยเนาะเรานี่
นั่งมั่วตลอดเลยมึงนี่จักหน่อยก็ตกหลุม ขาเป๋ลูกพี่ก็ฮ้ายกูอีกละ มึงพาลูกมึงย่างมาเลย เย้ บ่รู้จักบักจ่อยซะแล้ว
โอ๊ย
เอ้
เอ้า
เอาว่าได้เอื้อย
เพิ่นมานั่งอยู่พี้บ่โอ้ย
เอานั่งระวังเด้อไหลเด้
โอ้ยก็จั่งว่าเบิ่งแหน่โอ้ยคือมานั่งอยู่ค้อยแท้ เอ้า อั่นเอื้อยเอาของมาส่ง
บ่
แม่นมื้อนี้มีของมักโตพร้อมเดะ
โอ
ต้ม้ปลาแจ่วลวกผักพร้อม
คักแล้วซั่นโอ้ ข้าวลูกพี่เบิดติ๊บคักๆ
เฮ้ยนึ่งมาบักหลายหนึ่ง
บ่ โอ้หวานปากบักจ่อยแล้วซั่นเอ้ย
แน่ เป็นจั่งใดคือมานั่งหยังแบบเบิดอาลัยตายอยากอยู่นี่
ก็บ่ปานใดแหละ ก็เบิ่งงัวเบิ่งควายให้ลูกพี่นี่แหละ
ซั้นบ่ เออแต่ว่าหม้องนี้ก็บรรยากาศดีเดะเนาะโอ้ยคือได้หม้องชมวิวดีแท้
ดีอยู่หม้องชมวิวหั้น วิวก็ดีอยู่ แต่ใจก็บ่ค่อยดีปานใดใจบักนั่งมานั่งอยู่นี่
เอ้าคือว่าจั่งซั้นมันเป็นจั่งใดคือบ่ดี
โอ้ มันมีอั่น ภาพมาเคืองตาเนี่ยนะ มีภาพคนมาเคืองตานี่นะ
หึ เอ้าภาพผู้ใดมาเคืองตา ภาพจ่อยบ่
บ่แม่นภาพจ่อยแล้วภาพเจ้าของหยังสิมาเคืองตาเนาะ
เอ้าก็ภาพเจ้าของก่อนนั่นตั่วหรือว่าภาพบักเหล็กหรือภาพผู้สาว
ภาพผู้สาวล่ะแต่ก็บ่สาวปานใด
เอา
บ่ใกล้บ่ไกลแถวนี้ล่ะ
หึ
มันกวนสายตาอยู่นี่นะ
บ่ใกล้บ่ไกลแถวนี้
เออ
ห่วย
แม่นไปทางใดก็แล่นตำใจมับๆโลดเว้ย
โอ้ปานนั้นพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยผู้ใดคือสิโชคดีแท้น้อ
แถวนี้ล่ะเขาเจ้าอาจจะยังบ่รู้โตดอกมั้ง
แม่นบ่ โอ
แม่น
้ ยเนาะผู้นั้นคือสิโชคดีแท้น้อเห็นไอ้จ้อยได้แล่นตามใจปานนี้แหม
อืม เพิ่นนั่นโชคดีอยู่แต่บักจ่อยนี่อยากโชคร้ายจักหน่อยหั้นนะ
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เขาเจ้าบ่รู้โตหั้นนะว่าหัวใจดวงน้อยน้อยของบักจ่อยนี่ไปอยู่นำเขาแล้วหั้นน่ะ
โอ้
จักสิเฮ็ดจั่งใดให้เขารู้โตยังวะ
โอ้ พอสิบอกให้เอื้อยอั่นไปซื้อเขาได้อยู่บ่จ้อย
โอ้ยเนาะ คนอิหยัง จั่งมาอั่น นี่แท้ เจ้าหั้นแหม
ฮะ
ความหมาย
อุ้ยแม่นอยู่ติ เอาเนาะก็บ่บอกตรงๆเนาะ คนมันปึกแหม
โอ้ยก็บ่ได้ว่าปึกล่ะ
แม่นอีหลีบ่คำเว้าหั่นน่ะ
โอ้ ย คนของใจผู้ใดสิกล้าเว้าให้
เอ้ย
หยับออกไปแหน่จักหน่อยก็ดีเดะหัวใจมันหักแว่มโลด
หี เอา เอาคือว่าจั่งซั้นบัดทีนี้ใกล้โพดบ่
ใกล้โพดนะ
จั่งซี้บ่เอาบ่แม่นตัวละหยับออกพี้ติอุ้ยเนาะ
เอ้า เออหยับออกไปแหน่
เออโตก็บ่บอกหยับมาพี้หรือหยับไปไส อุ้ย
เอาจั่งซี้ซะซั้น
เอาจั่งใด
เอื้อยมักหม้องใดเอื้อยก็นั่งโลดนะ
อุ๊ย แม่นบ่
อืม แต่ในหัวใจนี่อย่านั่งโดนหลายอะนะ
เอ้า จ้อยแหมจะเว้าให้คิดหลายเดะบัดทีนี้
คิดนำหำฮ้อนหำฮ้อนอยู่จักยามใดเจ้าจั่งสิรู้โตนะ
โอ้ยจ้อยเว้ามาสองสามเทื่อแล้วก็จักแม่นจริงหรือเท็จเนาะ
บักจ่อยบ่เคยขี้ตั๋วดอก
แม่นบ่
แม่นแหล้วเนาะ
หือสามเทื่อแล้วเดะที่ว่าบ่เคยขี้ตั๋วนี่
บักจ่อยเว้าความจริงเสมอ
หือ โอ้ยเนาะ เอา อัน ว่าแต่บักเหล็กนั่นไปไสก่อเดี๋ยวนี้คือได้มาอั่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแทนแก
เห็นว่าเขาไปเฮ็ดธุระในบ้านผู้ใหญ่บ้านเอิ้นว่าซั้น
ซั้นบ่
แม่น
เอา จ้อยกินข้าวมาแล้วแม่นบ่นี่หรือยังบ่ได้กิน
ยังบ่กินแหล้ว บัดสิไปเลาก็ไปโลดเนาะ
ซั้นบ่
เออไปฮอดบัดสิไปก็บักจ่อยไปนั่นเด้อบักจ่อยไปอันนี้เด้อหั้นน่ะ
บ่ยากดอก อันเอื้อยนั่น เฮ็ดกับข้าวมาแล้วตำแจ่วมาพร้อมลวกผัก
บ่ อืม
ของตรง
แจ่วเป็นตาแซ่บเนาะ
เอา
ใส่ใจมานำอยู่บ่
เอา ก็เฮ็ดด้วยฝีมือแหมสิบ่ใส่ใจอยู่บ่ซั้น
บ่โอ้เป็นตาแซ่บเนาะไปซั้น
ไปๆๆอุ้ยเนาะก็จั่งว่า
ลุกได้บ่ล่ะมื่นเดะ
โอ้ยตายๆๆอุ๊ยๆๆๆแต่คือลวดลงนี่แท้จ้อยอุ๊ย
เอาจับไว้จับไว้
โอ๊ย โอ๊ยๆๆๆๆอุ้ยเนาะ
ย่างดีๆย่างดีๆ
อุ้ยมือหยังคือนุ่มแท้
สั่งเด้
หือ